Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off.
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมสำหรับวันนี้จะพามาชม ตระกูลซิงโกเนียมที่ มีความนิยมพอสมควรนะครับผมทุกท่านอันนี้คือมิลคอน หรือว่ามิลคอนเฟติกเนาะทุกท่าน แต่ก่อนนั้นซึ่งมีราคาแพงมากๆครับผมทุกท่าน แต่ว่าเนื่องด้วยปัจจุบันนี้ มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายแบ่ง ราคาแบ่งปันกันเยอะก็เลยทำให้ราคาเพิ่นลดลง เป็นข้อดีสำหรับคนที่อยากสะสม ไม้ชนิดนี้อยู่นะครับผมทุกท่าน อันนี้ผมทำการเปลี่ยนดินไปแค่ สามสี่ วันปรากฏว่ายอดเขาแทงดีเนาะทุกท่าน จะมียอดเพิ่มเติมขึ้นมานี่ครับผม ใบนี้กลางยังไม่เต็มฟอร์มแต่ว่า จะมียอดหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับผมทุกท่าน ข้างในนั่นยังเป็นหลอดอยู่ครับผม นี่ มิลคอนเฟติกนี่จะเป็น ขวัญใจผู้หญิงเนาะครับผม ซึ่ง เป็นความหลงไหลความสวยงามของเขาครับผมจะคล้ายๆกันกับ พิงค์สปอร์ตเนาะทุกท่านนี่ครับผมจะให้ชมเปรียบเทียบเบื้องสองอย่างนี้พร้อมๆกันครับผม นี่ครับผมพิงค์สปอร์ตนั่นจะมีพื้นใบ สีชมพูแล้วก็จะมีลายจุด แล้วก็จะมีลายด่าง เป็นสีชมพูเข้มขึ้นมาอีกครับผมทุกท่านเห็นไหมครับผมคล้ายๆกันมากเลยครับผมเป็นสีนมเนาะ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเพิ่นครับผมมิลคอนครับผม เรียกเป็นย่อๆนะครับผม สำหรับการขยายพันธุ์นั่นก็ง่ายๆครับผมแค่เราไปตัดชำเนาะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งวัสดุปลูก ที่ผมทำการปลูกเนาะครับผมทุกท่าน ซึ่งผมจะปลูกแตกต่างจากคนอื่นคือผมจะใช้ ดิน ขุยไผ่หรือว่าใบไผ่หมักครับผมทุกท่านแล้วก็ ผสมมูลสัตว์ เป็นสูตรง่ายๆที่ทุกท่านทำได้แบบไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเนาะทุกท่าน เดี๋ยวผมจะ พาย้อนกลับไปตอนผสมดินเนาะทุกท่าน ไปรับชมตอนปลูกกันเลยครับ เป็นการปรุงดินที่แปลกแตกต่างไปจากคนอื่นเนาะ เพราะว่า คนอื่นนั่นอาจจะปรุงดินแบบ เป็นขุยมะพร้าวสับแล้วก็ โรยปุ๋ยออสโมโคสแต่สำหรับวันนี้ผมจะมา ลองเปลี่ยนครับผมลองปรับเปลี่ยนการปลูกดู เพราะว่า ผมได้ทดลองปลูก ตระกูลฟิโลตระกูลไม้เลื้อยต่างๆนั่นปรากฏว่า เพิ่นแตกยอดได้ดีเนาะทุกท่าน นี่ครับ ชมเบิ่งแต่ละต้นนั่นรู้สึกว่าจะ แตกพุ่มได้ดีมากๆเลยครับผมทุกท่านอันนี้จะเป็น ฟิโลเบอร์เบิลหมากที่มีอาการรสเขียวแต่ว่า เพิ่นมีเชื้อด่างเนาะครับผม ค่อนข้างที่จะ แตกพุ่มแล้วก็แตกยอดได้เยอะ กลับมาด่างอีกครั้งเนาะทุกท่าน ว่างๆเดี๋ยวค่อยทำการแยกใบที่ด่างออกมาเนาะทุกท่าน นี่ก็ผมจะทำการ ให้ชม สูตร วัสดุปลูกเนาะทุกท่านเห็นบ่ครับผม รู้สึกว่าสูตรนี้จะได้ผลดีมากๆมีการเดินของรากดี และก็เป็นพุ่มค่อนข้างที่จะเร็วครับผม อันนี้ผมเปลี่ยนแค่ อาทิตย์กว่าๆเองครับผมทุกท่านประมาณสิบวันครับผม เห็นว่าแตกยอดขึ้นจำนวนมากเลยครับผมทุกท่าน นี่ครับจะให้ชมเบื้องรากเป็นครับผม นี่เป็น สิ่งที่สมบูรณ์ เลยอยากมาบอก ให้ทุกท่านที่อยากลองเปลี่ยนสูตรดินดูเนาะทุกท่าน นี่ครับ ก่อนที่จะไปปลูกนั่นเราก็ต้องมาเบิ่ง ต้นที่มันได้ผลก่อนเนาะทุกท่าน อันนี้คือราชินีหินอ่อน ที่เป็นใบใหญ่เนาะทุกท่าน ก็จะเห็นว่ามี ลวดลายที่สวยงามและก็ใบค่อนข้างที่จะสดดีทีเดียวครับผม นี่ครับอันนี้คือ ตัวอย่างคร่าวๆ ของดินปลูกวันนี้ครับผม เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาบอก สูตรดินนี้มาปลูกกับตระกูลซิงโกเนียมดูว่าจะได้ผลดีไหมเพราะว่าผมเป็นคนแปลกๆค่อนข้างที่จะ ทดลองอย่างที่แปลกใหม่ไปเสมอครับผมทุกท่าน เพราะว่าขุยมะพร้าวสับนั่นก็จะดีอยู่แต่ว่าเราต้องทำการแช่น้ำเนาะสำหรับคนอยู่ที่อยู่ในเมืองแต่สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนั้นบางทีอาจจะอยากลองวัสดุปลูกแบบ รูปแบบใหม่ๆอื่นๆนั่นก็มาลองตามที่ผมมาเลยครับผม จะมาบอก ถึงวัสดุ ในการปลูกวันนี้ครับผมอันนี้คือใบไผ่หมักครับผมทุกท่าน นี่ผมทำการหมักไว้สักอาทิตย์กว่าๆแล้วครับผม คือเย็นตัวลงแล้วเนาะ เห็นบอกครับผมจะเห็นความชุ่มชื้นของเพิ่น และความโป่งๆของเพิ่นเนาะทุกท่านแล้วก็ แล้วก็จะเป็นขี้ควายเก่าเนาะทุกท่าน ขี้ควายเก่านี่ก็จะพอหาได้ ตามต่างจังหวัดนั่นท่านมีขี้วัวก็ได้ขอเพียงเป็น ที่มันแห้งเก่าแล้วเนาะทุกท่าน แล้วก็จะเป็นหน้าดินครับผมหน้าดินนี่เราใส่ ส่วนหนึ่งครับผมทุกท่านหน้าดินหมักที่ผมหมัก ไว้จนแกบนั่นค่อนข้างที่จะ เปื่อยแล้วครับผม แล้วก็ดินหน้าดินเก่า ที่มี สารอาหารเยอะเนาะทุกท่าน รวมสามสิ่งนี้เข้าด้วยกันเลยครับผมทุกท่าน นี่ครับเราทำการคลุกเคล้า สามอย่างนี้เข้าให้ทั่วๆเลยครับผมทุกท่าน ถ้าเป็นขุยมะพร้าวสับนั้นเรา จะต้อง บางทีถ้าขุยมะพร้าวสับนั่นมันจะมีสาร เทนนินอยู่เนาะทุกท่านท่านต้องไปแช่น้ำก่อน ให้ ทั่วครับผมแต่ว่าอันนี้ ตามต่างจังหวัดนั้นครับผมซึ่งมีเยอะครับผมใบไม้ เก่าเนาะใบไม้ผุใบไม้เปื่อยก็ได้ครับผมหรือว่าเป็นดินขุยไผ่ก็ได้ครับผมทุกท่านเพื่อรากมันยึดเกาะได้ดีครับผม พอเราผสมสามอย่างนั้นเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วเราก็ เอาลองก้นกระถางก่อนครับผมทุกท่านนี่ผมจะใช้กระถางที่ใหญ่ขึ้นเนาะเพื่อเป็นการขยายต้นครับผมทุกท่าน นี่ใต้กระถางของเก่าเพิ่นกะ จะเห็นว่าเพิ่นจะใช้เทคนิคได้ดีเยี่ยมทีเดียวครับผม อันนี้เป็นฐานเนาะ เพิ่นจะลองก้นไว้เพื่อ ให้ระบายได้ดีครับผมเห็นบ่ครับผมรากเดินดีแล้วก็จะมีการแตกพุ่มที่ดีครับผม อันนี้ ก็ถือว่าเป็นการปลูกที่ดีครับผม นี่สำหรับคนที่อยากเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็คือเอาฐานรองเนาะทุกท่าน จะเห็นว่ารากมันเดินดีครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ ปลูกลงกระถางเลยครับ พอเราเอาลงกระถางแล้วก็ เอาดินใส่บริเวณรอบๆต้นนั้นให้เต็มเลยครับผมทุกท่าน พอเราทำการปลูกเสร็จเราก็ทำการรดน้ำเนาะพี่น้อง ก็จะเห็นว่าน้ำนั้นลดลงไปอย่างรวดเร็วเนาะทุกท่าน นี่แสดงว่าวัสดุเราโปร่งมากๆเลยครับผม ทำการรดน้ำให้ชุ่มเลยทุกท่าน ก็จะเห็นว่าน้ำนั้นลดลงอย่างรวดเร็วนั้นแสดงว่า วัสดุเราโปร่งมากๆเลยครับผมทุกท่านนี่ถือว่าใช้ได้ครับผม เดี๋ยวทุกท่านลองติดตามชมการแตกกอของ คอนฟิติกว่าจะแตกดีคือจัง ต้นไม้อื่นๆที่ผมทำการปลูกด้วยวัสดุนี้ถ้ามันได้ผล ดีเหมือนแบบนี้ก็แสดงว่า ดินนี้ เป็นดินที่ใช้ได้เนาะทุกท่านและก็ เป็นวัสดุที่หาง่ายๆบ่ต้องไปใช้เงินลงทุนเยอะครับผมเพราะว่า ต้นไม้ทุกวันนี้ที่ผมเน้น ที่จะบอกทุกท่านนั่นหมายความว่าราคาต้นไม้นั้นถูกลงเราก็พยายามลดต้นทุนแต่ว่าให้ได้ผลดีเนาะ ให้ได้ผลดีซึ่ง เป็นการลดต้นทุนสามารถขายต้นไม้ในราคาที่ไม่แพงมากนักได้ และก็มีการเจริญเติบโตที่สวยงามไม่แพ้วัสดุที่แพงๆเนาะทุกท่าน หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากลองวัสดุปลูกแบบ รูปแบบอื่นๆนอกจากขุยมะพร้าวสับ เพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งให้ท่านได้เอาไปใช้กันเนาะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ได้เวลาสมควรแล้วโปรดติดตามช่องด้วยเด้อครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ